อ๋อค่ะ ก็ตาพี่ใหม่เนี่ยคือจริงๆก็ มันเป็นมาหลายนานแล้วค่ะหลายเพลาแล้วก็คือใหม่เป็นคนที่โค้งตาของใหม่เนี่ยมันเขาเรียกอะไรนะท่อน้ำตาเนี่ยมันเป็นโค้งแบบเหมือนว่าทรงกวางอะไรเขาก็ไม่รู้มันแคบแต่เนี้ยเราก็ได้ยินมาเยอะแล้วเราก็แกล้งไม่แบบเปลี่ยนเรื่องไปแล้วก็ทำงานของเราไปไม่ยอมไปไปไปยอมรับกับมันจนวันหนึ่งอะแม่เป็นก็พาคุณแม่ไปแล้วพอพาคุณแม่ไปหมอก็สั่งให้พี่ใหม่เนี่ยคอย observe ทุกๆหกเดือนพี่ใหม่ก็โอเคมามาทำบ้างไม่ทำบ้างแต่นี้ผู้จัดการพี่นิดเขาก็จะแบบใหม่พาแม่มาแล้วทำเลยพี่ใหม่ก็ไม่เอาไม่เอามาเป็นแค่แขกรับเชิญใหม่ไม่อยากทำนี่ก็บอกไม่ครบหกเดือนแล้วทำเถอะเราก็จำยอมเดินเข้าไปพอเดินเข้าไปอ้าวตายแล้วแม่ทำปุ๊บเขาก็นัดคุณใหม่เลยด้วยละคุณใหม่ก็ควรทำไอ้เราก็ก็แอบตุ๊ดอะก็ยอมรับเราก็กลัวเราก็แบบอุ้ยไม่ต้องทำด้วยเหรออะไรใดๆสุดท้าย ทำมันดีกว่าไม่ทำแล้วหมอก็เลิศมากก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอนะคะโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ด้วยก็ดูแลใหม่กับคุณแม่อย่างดีแล้วก็ พี่ใหม่ก็แอบหวั่นวิตกอยู่แล้วมันดวงตาเนอะมันลูกในตาเลยแล้วก็แต่พอสุดท้ายมันก็ผ่านพ้นไปแล้วก็เลยแบบลาแล้วค่ะกันยายนพอนะนะไปเถอะค่ะคุณจะไปไหนก็ไปแล้วคือ
กันยายน
กันยายนโอ้มันรวบตึงมากแล้วก็
ค่ะ
มันมาจบเหอะจบเถอะนะเพราะว่าใหม่เชื่อว่ามันจะเป็นเศรษฐกิจอะไรใดๆที่คนเผชิญกันอยู่แต่เรามาเจอปัญหาสุขภาพและอีกหลายๆท่านใหม่ก็รู้สึกว่า ไปเถอะนะนะคะจบกันตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็ขอแคล้วคลาดจากภยันตรายใดๆทั้งปวงก็ถือว่าเราฟาดเคราะห์ไปให้หมดอะไรเงี้ยครับ
ช่องตาแบบตีบใช่ไหมคะมันแคบ
ใช่ค่ะช่องน้ำตาค่ะมันแคบ
ช่องน้ำตาแคบเป็นมานานมากมันส่งผลต่อแบบงานที่แบบงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับใหม่
ใช่ ไม่ก็แลดูชีก็ดูโอเคชีก็เลยไปได้เรื่อยๆจนผู้พิการเขาแบบยูไม่โอเคมาฉันโอเคก็คืออยู่กันอย่างเงี้ยค่ะคือก็ไขว้กันอยู่ซึ่งถามว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้สำแดงอะไรไอ้ตรงไม่สำแดงมันน่ากลัวกับสำแดงไงใช่ไหมพอสำแดงเราจะได้รู้เท่าทัน
แล้วมันมีอาการอะไรที่ทำให้ผู้จัดการบอกว่าพี่ใหม่ดูไม่โอเค
เพราะว่าทุกที่ที่เราไปหาหมอเราเปลี่ยนหมอไปเรื่อยๆหมอคนนี้ก็ดูตกใจหมอคนนั้นก็ดูตกใจอ่ะแต่ใหม่ไม่ตกใจไงแล้วผู้จัดการเขา คือเขาไม่ได้ขี้ตกใจแต่เขาต้องเริ่มตกใจแล้วเพราะใหม่ดูละลามากอ่ะดูแบบไม่เป็นไรหรอกเออเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่เป็นไรเราต้องทำงานก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเขาบอกว่ายูฟังแล้วทำเถอะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบยังไม่ถึงเวลาเลยแล้วเพราะใหม่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งสุขภาพมันคือสำคัญที่สุดแล้วดวงตาก็เป็นกล่องดวงใจนะหัวใจกับดวงตานี่ก็คือจริงๆสุขภาพสำคัญทั้งหมดแหละครับแต่ว่าพอมันเป็นตรงนี้แล้วพี่ใหม่ต้องอยู่กับคอนเสิร์ตต้องอยู่กับแสงสีอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็ต้องอยู่กับตัวเองด้วยแหละอยู่กับดวงตาชีวิตเราเนี่ยเนาะอืม